ครับอันนี้ก็เป็นเรือ5 ศอกนะเฮีย5 ศอก 1.5 มิลนะหนานะเกรดสแตนเลสเกรด304นะ เครื่องก็เป็น Honda นะ Honda GX 200 นี่นะครับ เครื่องประกัน2 ปีนะ เครื่องผลิตไทยนะ เครื่องแท้นะ ญี่ปุ่นไม่มีนะ มีไทยกับจีน อ่ะแรกอีกทีแรกอีกที อ่ะ โอเค โอเคครับนี่ครับ ข้ามร่องครับบอกเลย ครับมาจอดแวะกินก๋วยเตี๋ยวครับ นี่เลยก๋วยเตี๋ยวในตลาดรังสิตครับนี่มากินน้ำฝนน้ำฝนเส้นเล็กนะ นี่ครับเส้นเล็ก ครับมาแวะมากินก๋วยเตี๋ยวครับกับน้ำฝนครับตลาดรังสิต โอเคเดี๋ยวเราไปนครชัยศรีต่อครับ แม่น้ำปะ
เออ ใหญ่นะเนี่ย แม่น้ำนครชัยศรีเหรอ
เขาเขียนเหรอ
ไม่เคยเขียนอ่ะ
ฝักมือแล้วนะฝนเนี่ยนะ เนี่ยนะ นี่มาส่งแล้วครับอันนี้เอาเรือรดน้ำ5 ศอกมาส่งอันนี้เฮียอนุโนไทยนะครับ นี่ครับ
สวนยังรกอยู่เลยเพิ่งฉีดยาหญ้าไป
อั นนี้กี่ไร่อะเฮีย
30
30 ไร่เดี๋ยวต้องลอกนะเนี่ยเฮีย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยไม่นั้นน่ะวิ่งไม่ได้ ใส่นะเฮียก็น็อตเบอร์เดียวเอ้ยน็อตเบอร์
21
21ตัวเดียวแล้วก็เสียบเข้าเนี่ย เห็นป่ะถ้าใส่นะ
ใส่อย่างเงี้ย
เนี่ย แล้วเฮียก็ตั้ง แล้วก็ตั้งเอาให้มันตรงอะนะเท่านั้นเองเฮียพวกเฮียอย่าไปหมุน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 เยอะนะ
แค่นี้เอง
ใช่แค่นี้แล้วก็ใส่น็อตไปโอเค อันนี้เราไม่ต้องใส่นะเพราะติดแน่นอนดูดิ นี่มาลงแล้วครับอันนี้ก็เป็นเรือ5 ศอกนะเฮีย5 ศอก 1.5 มิลนะหนานะเกรดสแตนเลสเกรด304นะ เครื่องก็เป็น Honda นะ Honda GX 200 นี่นะครับ เครื่องประกัน2 ปีนะเครื่องผลิตไทยนะเครื่องแท้นะญี่ปุ่นไม่มีนะมีไทยกับจีนเนี่ยตัวสีแดงขาวแล้วปั๊มก็ปั๊มอุดม3 นิ้ว 2 เขานะ อ่าฮะแล้วก็อันนี้พร้อมอุปกรณ์นะเฮียของเฮียมีพวงมาลัยหางเสือนะแต่ว่าเราถอดเพราะมันติด ปากเป็ดผมให้มา2 คู่นะเฮีย รู6 มิลกับรู8 มิลนะไว้เผื่อเฮียเปลี่ยนนะแต่ปากเป็ดมันมี5 6 6เป็น 5 ขนาดเลย
ใส่แปด
ใช่เนี่ย
มะพร้าวเราใหญ่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเรามาลงกันเดี๋ยวมาลองกันนะเฮียอันนี้ อาจจะระบีนะปั๊มนะปั๊มมันใช้ระบบ มันเป็นเพลาสวมนะใช้หน้าสีชนทำงานนะไม่ใช้ระบบลูกปืนถ้าลูกปืนจะเป็นพวกครัวต้ายันหน้าเฮียอันนี้เป็นระบบชนตรงเฮียก็อาจจะระบีบ้าง ตอนแรกๆก็ไม่ต้องหรอกเพราะมันอัดมาอยู่แล้วเฮียใช้ไปนานๆ เดือน2 เดือนอะไรก็อัดทีอัดไม่ต้องให้มันเยิ้มนะเฮียใส่ฝากับฝานะแล้วก็ใส่เข้าไปไม่ต้องให้มันเยิ้มพอเยิ้มแล้วก็พอแล้ว
มีช่องเดียวใช่ไหม
ใช่มีช่องเดียว แล้วส่วนเครื่องยนต์มันก็มีใบคู่มืออยู่แล้วเครื่องยนต์ถ้าเกิดเฮียเคยใช้ปะ อ๋องั้นก็เฮียก็เหมือนรถยนต์อ่ะมันถ่ายน้ำมันเครื่องลิตรนึงเนี่ยถ่ายได้ร่วม2 ครั้งนะ
อืม
มันใช้น้ำมันเครื่องแค่600 ซีซีเอง ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะเฮียใช้แต่แก๊สโซฮอล์95นะเบนซินเพียวเราหาไม่เจอใช่ป่ะเราก็ใช้แต่แก๊สโซฮอล์95ถูกป่ะเฮียอย่าไปใช้91 E20 นะเดี๋ยวเวลานั้น 5-6 เดือนมันจะหนืบสูบจะติด
ถ้าเรือขึ้นแห้งเราต้องกรอกน้ำมันหน่อยถ้าเรืออยู่ในน้ำไม่ต้อง
ใช่ ถ้าอยู่ในน้ำเราไม่ต้องกรอกกันนะเฮีย คือน้ำต้องเอาไว้ล่อนะล่อในปั๊มเรากรอกแค่ทีแรกแต่ถ้าอยู่ในน้ำเราไม่ต้องกรอกแล้วแต่ถ้าเราเอาขึ้นเข้ามาเราต้องกรอกใหม่เพราะน้ำมันออกหมดนะโอเค เรือสามารถแช่น้ำได้เลยนะเฮีย แต่ทำลงเรือให้มันหน่อย มันจะได้ไม่เก่า
เดี๋ยวฝนตกจม
นี่กรอกน้ำครับเดี๋ยวเรือลงครับเดี๋ยวลองเหมือนเดิมโดยช่างฝน เนี่ยเดี๋ยวเฮียต้องหาคนมาลอกนะ แล้วปล่อยปลาด้วยเฮีย
ต้องตัดไม้กระดานใส่ทำที่นั่ง
ใช่ตัดไม้เฮียไปหาไม้สวยๆอะนะ เอาให้มันเกยหน่อยอะเฮียไปมาครึ่งเซนอะแล้วดันเลยมันก็จะล็อกเลย ฝนหน้าต่างรถนะระวังนะ เดี๋ยวฝนหน้าต่างรถระวังนะ เดี๋ยวพุ่งเข้ารถพุ่งบ่อยแล้ว <laughs> อันนี้30 ไร่นะฝั่งนี้กี่ไร่อะเฮีย
อย่างว่า15 ไร่
10ฝั่งละ15 ไร่นะ เนี่ย หมายแล้ว เนี่ยมันจะติดนะติดพวก มันใช้แรงดันของน้ำอะเฮีย
อืม
ตรงหญ้ารกๆมันอาจจะ เดี๋ยวให้มันดันไปดูลองดู ไปละ เดี๋ยวเฮียรถทุกวันน่ะคราวนี้มันจะเป็นทางของมันเลยเฮีย อย่างบัวเนี่ยมันไปได้แต่ถ้ามันจะไปยากหน่อยก็คือหญ้า
นี่ตรงกลางจะดีนะ
ใช่เฮียตรงกลางไป เพราะร่องเฮียมันไม่ได้กว้างมากนะ อย่างของผมมันโอ้โห6 เมตรเลยเงี้ย8 เมตรมันก็จะกว้างไงเฮียทางโน้นน่ะรังสิตอ่ะข้างหน้าเขาก็จะกว้างกว่าเฮียหน่อยนึงละมั้งใช่ปะ อ๋อถึงว่าทำไมเขาแนะนำเฮียตรงกลางถูกปะ นั่นแหละถูกแล้วเฮียแต่ถ้าร่องเฮียมันใหญ่เนี่ยเฮียก็ปลูกอย่างเฮียเนี่ยซ้ายขวาเลย
อืม
อย่างข้างหน้า
อันนี้ก็นั่นตาม นักวิชา
มาละช่างฝนปรับใหม่ครับ เฮีย อนุโนไทยเห็นปะครับ ถ้าเกิดเราลดทุกวันเนี่ยมันจะแหวกเลยเห็นปะมันจะคราวนี้มันจะได้อัตโนมัติเลยไอ้ตรงที่เรือไปมันจะไปได้ตลอดถูกไหมครับแต่เราก็ต้องหาคนลอกทีหนึ่งอะเฮียหรือฉีดยาก็ได้แค่ครั้งหนึ่งอะแล้วเฮียอย่าลืมสำคัญเลยนะเอาปลาปล่อยเฮียปล่อยปลาเนี่ยยิ่งเป็นสวนเฮียเองเนี่ย เฮียปล่อยปลายังไงปลากินหมดเฮียมาละ ช่างฝน
ไม่เป็นไรมันก็พอดี
ไม่มาขึ้นอยู่กับเฮียละเดี๋ยวเฮียก็ต้องเร่งเร็วแต่ตอนเนี้ย มันมีวัชพืชเยอะนะเฮีย เฮียจะลองเองปะ
ตรงนี้มันมีไอ้ สะพานนะลองข้ามได้ปะ
เฮียเอาอ๋อไม่เปียก ถ้ามีพวงมาลัยมันก็จะสบายถูกไหมเฮีย อันนี้มันไม่มีพวงมาลัยแต่นี่เขาลองเล่นใช้จริงมันไม่เล่นขนาดนี้หรอกครับเพราะว่ามันมี ผักบุ้งหญ้าเยอะด้วยนะเห็นปะเดี๋ยวเราก็เบาเอา เห็นปะ เห็นปะสบายเลยเฮียเดี๋ยวเฮียไปปรับใหม่คนใช้ต้องปรับเองเฮียจะไปส่วนมากก็ต่อ แต่เนี่ยมันก็มันจะไอเนี่ยเห็นปะ เพราะเฮียมันไม่ได้อยู่เป็นในรัศมีเดียวกัน น้ำมันก็เลยพุ่งเห็นปะเห็นปะไออันนี้ก็ริมไออันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเฮียตรงกลางเหมือนกันเงี้ยหรือริมเหมือนกันเราก็เร่งให้พอดีได้ สองฝั่งถูกช่างฝนก็ไล่ปรับเขาใหม่นะเฮียอันนี้เขาจะปรับแล้วลองให้เฮียนะแต่เขาจะปรับใน ทางของเขาแต่เฮียต้องไปปรับเองเพราะเฮียจะรู้ว่าควรจะเอายังไงถูกปะเพราะมันพลิกได้หมดเลยปากเป็ด308 เอ้ย360 องศานะเขาย่างอีกนะ แต่ว่ามันต้องดันมาข้างหลังนะ ถ้าดันไปข้างหน้าเรือก็ไม่วิ่งละวิ่งถอยหลังละอ่ะโอเคมาละง่ายเฮีย อันนี้เขาเร่งเพื่อลอง แต่เวลาใช้จริงมันไม่เร่งเงี้ยมันต้อง ถูกว่าเฮียให้น้ำตกแค่พอต้น เขายางก็มี2ไซส์นะอันนี้งอ90นะมันมีลดยอดด้วยนะเฮีย นี่มาส่งสวน มะพร้าวครับนครชัยศรีนี่ เรือ5 ศอกครับ เครื่องฮอนด้า 6.5 แรงปั๊ม3 นิ้ว 2 ขาวนี่มาส่งเฮียอนุโรไทยครับมะพร้าวน้ำหอมนี่ ให้ช่างฝนลองเร่งครับเป็นไงครับ อ่ะแรกอีกทีแรกอีกที อ่ะ โอเค โอเคครับนี่ครับ ข้ามร่องครับบอกเลย พอแล้ว น้ำหมดไปอีกรอบหนึ่งได้ปะ นี่เรือรดน้ำ5 ศอกครับ2 เขาเบนซิน ลองโดยช่างฝนครับ นี่ครับมาส่งสวน มะพร้าวน้ำหอมครับนครชัยศรี ไปแล้ว โอเคไหมครับเฮียโอเคนะ อันนี้เขาลองเร่งนะแต่ที่จริงใช้จริงไม่ได้ขนาดนี้ อันนี้รถเราไม่ได้อะไรเลยไป มาแล้วนี่ช่างฝนครับ โอเคนะเฮีย โอเคป่ะเฮีย ได้นะได้อยู่นะเดี๋ยวเฮียไปปรับเองอีกทีนะ เฮียมันจะเป็นไอเนี่ยบล็อกอะ เบอร์7เฮียหรือประแจเบอร์7อะ เฮียก็ พกมาติดตัวสักหนึ่งอันสบาย
แต่ถ้าเราไม่แสงเสือมันก็ไปได้นะ ไปของผมไปเนี่ยแหละ มันถ้าใส่หางเสือแล้วไอ้นี่มันทาง แต่ถ้าไม่มีนี่ใส่หางเสือสบายนี่ขับผิวเลยนั่งสบาย
ลองอีกรอบ โอเคเรียบร้อยส่งเรียบร้อยนะครับเฮีย เคนี่ก็มาส่งนครชัยศรีครับอันนี้ก็ส่งลองโดยช่างฝนแล้วนี่ก็เฮียอนุโนไทยครับส่งเรียบร้อยแล้วครับ
ยอดสวยมาก เยอะขึ้นไปเลยไหม
อันนี้ก็30 ไร่ปะ
ฮะ
เดี๋ยวเรา
ยังไง
กลับบ้านกันเดี๋ยวขอบคุณเฮียกันเนี่ยเฮียเกยอย่างเงี้ยพอละ
เวลาลงน้ำก็เอาดันลงไปเนี่ย
เนี่ยเห็นปะได้ปะ
นะง่ายมาก
เนี่ย
ก็เอามา แล้วก็เร่งหน่อยนึงแล้วก็เปิดโช้คเท้านะพอเราเต็มแล้วก็เอาโช้คลงแค่นั้นมัน เครื่องมันนี่เครื่องบ้านเราอยู่แล้วนะ
หาซ่อมได้สบายอยู่แล้วเวลามีปัญหา ใช่ใช่หาอะไรส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะ มีอะไรที่จะถามบอกถามได้นะครับ
พรุ่งนี้อ่ะหรือว่าไปบ้าน
อ๋อโอเคเฮียขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับ